สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนีนะคะนิพาพรนะคะ พูดถึงว่าเป็น christian นะคะ เป็นตั้งแต่ รุ่นแม่แล้วรุ่นคุณตารุ่นทวดรุ่นอะไรมาแล้วค่ะ แต่ว่า ก็เป็น christian ที่ติดตามบัตรประชาชนนะคะ คุณแม่ก็ <laughs> จะคอยบอกทุกทีนะคะ แล้วก็จนวันหนึ่งที่ชีวิตมันดิ่งลงข้างล่างอะค่ะ แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยอะค่ะ ก็เลยกลับมาหาพระเจ้า อาจารย์หมอวรุณเนี่ยแม่บอกตลอดเลยค่ะ แต่ว่าไม่เคยฟังค่ะ จนวันที่ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนอะค่ะ ก็เลยกลับมาฟังคลิปอาจารย์หมอวรุณ แล้วพอมาฟังคลิปอาจารย์หมอแล้วก็จากคนที่ตกงานเนี้ยค่ะ ก็มีงานที่แบบว่าถึงแม้จะเป็นจ็อบพิเศษ แต่ก็ทำให้มีรายได้ค่ะ แล้วก็พอ ก็ตามหาอีกค่ะว่าอาจารย์หมออยู่ต่างประเทศ แล้วที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะติดต่อใครที่เชียงรายจะติดต่อใครอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ มีอาจารย์คนนึงที่อยู่ที่เชียงราย ติดต่อไปแล้ว คิดว่าพระเจ้าคงไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยไม่ได้สานต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประสาน ไปที่ New Hope อีก แล้วก็เห็นที่ New Wine อะค่ะ ใน YouTube อะค่ะ มันเด้งมาเป็นคลิปของ New Wine ก็เลยเข้าไปฟัง แล้วก็บอกว่าขึ้นกับอาจารย์หมอวรุณเงี้ยค่ะ ก็เลยติดตาม New Wine ต่อ แล้วก็เข้าไปในเพจ New Wine เพื่อหาเบอร์อาจารย์หน่อย <laughs> เพราะว่าอาจารย์หมอวรุณบอกว่าผู้หญิงก็ให้ติดต่อผู้หญิงใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้ชายก็ให้ติดต่อผู้ชายค่ะ หนูก็เลยตามหาเบอร์อาจารย์หน่อย แต่หนูได้เบอร์อาจารย์โอ ค่ะ <laughs> อาจารย์โอก็ take care ค่ะ ดูแลทีแรกก็พาเข้ามาในกลุ่มไลน์ค่ะ แล้วก็ให้คุณหวายดูแลต่อ จนส่งทอดมาถึงพี่ขิงค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ ที่ทำให้ได้รู้จักกับไฟพระวิญญาณค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไฟพระวิญญาณที่ออนไลน์ แต่พระเจ้าพลิกฟื้นชีวิตของนีมากเลยค่ะ ตั้งแต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ คือชีวิตนี้นี่คือแบบมีพ่อแม่ลูกมีตัวเอง มีสามี แล้วก็มีลูกสาวหนึ่งคนใช่ไหมคะ แต่ว่าพูดภาษากะเหรี่ยง พูดภาษาคำเมือง พูดภาษาไทย แต่เหมือนพูดคนละภาษาค่ะ พูดกันไม่ค่อยเข้าใจค่ะ จนนี้ได้มาสัมผัสกับการทรงสถิตของไฟพระวิญญาณเนี่ยค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นออนไลน์ที่แบบว่าก็อยากได้เหมือนคนกรุงเทพนะคะ แต่ก็พระเจ้าก็เทมาค่ะ พระเจ้าก็มีความรักมาก ที่บ้านนี่คือแบบ นีกับสามีนี่จำไม่ได้ว่าทะเลาะกันครั้งสุดท้ายวันไหนอะค่ะอาจารย์ แล้วก็คุยกันก็คือสุดท้ายสามีก็แต่เขาก็ยังไม่ได้มาตรงนี้นะคะแต่เขาก็บอกว่า การที่เราไม่ทะเลาะกันเนี่ยมันมีความสุขมากค่ะแล้วก็นี่ก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าซึ่งตอนแรกที่นีฟังอาจารย์หมอวรุณเขาก็ค้านอยู่ <laughs> แต่ว่านี้ก็ฟังสู้ฟังต่อค่ะแล้วก็ยังไม่พอนะคะพระเจ้าก็ให้งานที่นีไม่เคยคิดว่านีจะได้เพราะว่าทำงานที่เชียงรายเนี่ยค่ะได้เงินเดือน 9,000 เนี่ยถือว่าสูงมากแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าพระเจ้าพลิกฟื้นพระเจ้าให้เงินเดือน 18,000 บาทถึงแม้มันจะเป็นงานที่แบบว่าชั่วคราวอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถึงแม้เขาจะจ้าง1 ปีแต่หนูเชื่อว่าอีก3 เดือนข้างหน้าที่เขาจะหมดสัญญาพระเจ้าจะมีการอัศจรรย์ในชีวิตของหนูค่ะและพระเจ้าจะให้สูงขึ้นทางเดียวค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ตกงานก็ทำให้ บัตรเครดิตที่เคยใช้อะค่ะหนี้สินที่เคยใช้หนูหยุดจ่ายหมดเลยแล้วก็เขาก็ทวงมาก็เครียดแล้วก็ไม่รู้ทางออกยังไงรถก็ขายไปอะไรก็คือไม่มีแล้วอะค่ะหนูจะไปขายของเนี่ยหนูต้องเดินไปอะค่ะแต่ตอนนี้พระเจ้าพลิกฟื้นพระเจ้าให้รถเก๋งมือสองคันหนึ่งพระเจ้าให้รถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกสาวได้ไปเรียนหนังสือคันหนึ่งถึงแม้จะเป็นการผ่อนแต่พระเจ้าก็ให้เงินหนูที่จะผ่อนทุกเดือนค่ะขอบคุณพระเจ้ามาก แล้วก็ยังไม่พอนะคะ บัตรเครดิตมีหมายศาลมาจนถึงหน้าบ้านแต่ว่าพระเจ้าเคลื่อนค่ะพระเจ้าให้โควิดเข้ามาแล้วก็ บริษัทเขาก็หยุดไปแล้วพอวันที่จะขึ้นศาลศาลก็บอกว่าขึ้นมาศาลไม่ได้ต้องเลื่อนไปก่อนเพราะว่าโควิดแล้วบริษัทเขาก็เลยโทรมาค่ะแล้วเขาบอกว่าให้จาก 60,000 กว่าค่ะปิดจบที่ 30,000 หนูบอกว่าหนูไม่มีหนูมีแค่ 20,000 เพราะว่าหนูเซ้งร้านค่ะ หนูมีแค่ 20,000 ได้ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะโทรกลับแล้วพออีกวันหนึ่งเขาโทรกลับเขาบอกว่าได้ปิดจบที่ 20,000 ค่ะอาจารย์ แล้วก็บัตรที่สองก็ไม่นานมานี้พระเจ้าให้งานแล้วใช่ไหมคะพระเจ้าให้งานเงินเดือน 18,000 แล้วก็บริษัทนี้ก็โทรมา 60,000 กว่าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเจรจากันไปเจรจากันมาจ่ายเดือนละ 14,500 บาท2 เดือนจบก็จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ แล้วก็มีใบที่3เพิ่งมาล่าสุดแต่ก่อนเล่าใบที่3หนูขอเล่าเหตุการณ์ก่อนได้ไหมคะหนูใช้เวลานานไปไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ ก่อนใบที่3เนี่ยก็มีเหตุการณ์โควิดเข้ามาในครอบครัวค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็ ลูกสาวกับแฟนเนี่ยเป็นไม่หนักเป็นไข้แค่วันเดียวแล้วก็หายแต่หนูเนี่ยคือแบบไม่มีไข้ค่ะแต่ว่าเป็นมีความร้อนอยู่ข้างในอะค่ะแล้วก็ตัวเย็นแล้วก็มีอาการปวดหัวทั้งวันแล้วก็มีอาการคัดจมูกแต่หนูก็เชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาถึงแม้หนูจะอาการหนักกว่าคนอื่นแต่หนูก็เชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาหนูมีเพลงที่เบ็ดเอียวในใจตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ ทุกครั้งที่อาการหนักคือแบบว่านอนหลับก็นอนไม่ได้อะค่ะปวดหัวตลอดเวลาหายใจก็ไม่ออกบางครั้งเนี่ยหายใจมันเหนื่อยหอบแล้วก็แบบเหมือนแบบว่า จะเหลือแค่นี้เหรออย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็สู้หนูว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอที่แบบอ่อนเพลียจริงๆเนี้ยค่ะก็หลับตาแล้วก็นึกถึงว่าพระเจ้าเนี่ยจูงมือไปที่บนผืนหญ้าที่สวยงามริมน้ำแดนสงบเนี่ยค่ะแล้วนอนบนตักของพระเยซูและพระเยซูก็ลูบหัวนีแล้วก็รักษานีค่ะแล้วก็พออีกวันหนึ่งก็อาการก็ดีขึ้นแล้วพอหลังจากนั้นที่กลับมาติดสนิทกับพระเจ้าพระเจ้าก็พลิกฟื้นอีกบัตรใบที่3นี่ใบที่3มามีหนังสือมายอด 40,000 มันจะมี2บัตรใช่ไหมคะบัตรเก่ากับบัตรใหม่บัตรเก่ามียอด 40,000 กว่าแล้วก็มันก็ไล่มา 40,000 กว่า 40,000 กว่าแล้วมันก็เป็นเลข0เนี้ยค่ะแล้วก็บัตรที่2 20,000 กว่า 20,000 กว่าแล้วก็กลายเป็นเลข0เนี้ยค่ะแล้วก็แฟนก็สามีก็ถามว่า ไปจ่ายเมื่อไหร่เนี้ยค่ะแล้วหนูก็บอกว่าพระเจ้าจ่ายค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาสอาจารย์ได้มาวางไฟที่เชียงรายด้วยค่ะเพราะว่าหนูอยากได้แบบสดๆเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ออนไลน์นะคะทุกทีออนไลน์เพราะว่าทีหลังก็ยอมรับเหมือนกันค่ะว่าออนไลน์ก็เหมือนกับมันไม่ถึงเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณเพราะว่าคราวที่แล้วที่อาจารย์มาเชียงรายที่วิจัยกิติคุณค่ะหนูก็ไปนั่งรอแต่ว่าวันช่วงนั้นคือหนูยังลางานไม่ได้ค่ะหนูก็ไปนั่งรอชั่วโมงกว่าแล้วพอเวลามันคลาดเคลื่อนหนูก็เลยกลับไปทำงานต่อวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นวันเสาร์ <laughs> ค่ะเพราะว่าหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำเทศนาหรือฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมอยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเยซูทรงมาบังเกิดในโลกเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วเพื่อประทานชีวิตให้แก่ คนทั้งหลาย ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และประทานอิสรภาพให้มีชัยชนะและเป็นไทหนังสือยอห์นบทที่8ข้อ36บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไทท่านก็เป็นไทจริงๆพี่น้องครับขออยากหนุนใจพี่น้องเชิญพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมและท่านจะมีชีวิตใหม่และมีชีวิตในสวรรค์นิรันดร์กาลความบาปของท่านจะได้รับการยกโทษคำสาปแช่งถูกปลดปล่อยและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมาอยู่ในชีวิตของท่านและช่วยท่านมีชัยชนะและท่านจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ลูกต้อนรับพระองค์เข้ามา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นผู้จัดสรรหา นำทาง เป็นพระเจ้า และเป็นผู้ทำลายโซ่ตรวน ในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักลูกก่อน ลูกจะติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในคริสตจักรหรือในการฟื้นฟูนะครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากๆนะครับจำไว้นะครับว่าพระเจ้ามีแผนการดีสำหรับชีวิตของพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ